แม่จ๋าวันนี้มีอะไรกินจ๊ะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก วันนี้ยายเป็นคนเข้าครัว ฮะ ยายเป็นคนเข้าครัวเหรอ ใช่แล้วจ้ะลูก ถ้าอย่างนั้นรสชาติอาหารวันนี้ก็ต้องเค็มแน่ๆเลย ฉันน่ะชอบทำอาหารให้ลูกหลานกินที่สุด เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะว่ามันอร่อยหรือเปล่า ทำไมมันจืดแบบนี้เนี่ย ต้องเติมน้ำปลาสักหน่อย ยังจืดอยู่เลย อย่างนี้ต้องเพิ่มเกลือลงไป อร่อยแล้ว มาแล้วจ้า กับข้าวฝีมือยายมาแล้ว อ่ะ ลูกๆหลานๆเอาไปกินซะ แม่กินก่อนสิ หนูนั่นแหละ ลองชิมก่อนสิ แม่ลูกคู่นี้เกี่ยงกันอยู่นั่นแหละ รีบกินเร็ว จ้าแม่ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม ถ้าแม่ลดเค็มสักหน่อยนะ จะอร่อยมากเลย ถ้าจืดกว่านี้ก็ไม่มีรสชาติแล้วจ้า แม่หนูว่านะ คราวหลังอย่าให้ยายทำอาหารเลย ไม่อย่างนั้นเราเป็นโรคไตกันทั้งครอบครัวแน่ แม่ก็กลัวอยู่เนี่ยลูก งั้นแม่ต้องรีบเข้าครัวทำอาหารก่อนยาย จ้าลูก แม่จะรีบตื่นแต่เช้าไปทำอาหาร อ้าว เขามาทำอะไรในครัวแต่เช้าเนี่ย ทำอาหารจ้ะแม่ ทำไมต้องทำด้วย มันเป็นหน้าที่ของแม่นะ เอ็งจะมาแย่งหน้าที่แม่ทำไม ออกไปออกไป เดี๋ยวแม่จะทำต่อเอง ไม่ต้องจ้ะแม่ เพราะหนูทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ไปนั่งรอเลยนะ เดี๋ยวหนูเอาอาหารไปเสิร์ฟ งั้นก็แล้วไป ฝีมือแม่เป็นยังไงบ้างจ้ะลูก วันนี้อร่อยสุดๆเลยจ้ะแม่ แล้วแม่ละจ๊ะ อร่อยไหม ไม่เห็นอร่อยเลย จืดเกินไปหนูว่ารสชาติที่แม่ทำมันโอเคเลยนะจ๊ะยาย ก็ยายไม่ชอบอ่ะ เอาน้ำปลาใส่เพิ่มดีกว่า พอแล้วแม่ แม่ใส่น้ำปลาเยอะไปแล้ว ใส่แค่นี้มันจะไปมีรสชาติอะไร แม่ต้องใส่เยอะๆ นี่ ใส่เยอะๆเลย อร่อย อย่างนี้แหละกำลังดี ลองชิมไหมแม่นะแม่พูดอะไรไม่เคยฟัง อยากเป็นโรคไตก็แล้วแต่เลย แม่วันนี้มีตรวจสุขภาพนะ พร้อมหรือยัง พร้อมตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้ว ร่างกายของแม่แข็งแรง ตรวจไปก็ไม่เจออะไรหรอก ผลตรวจสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ ป่าร่างกายแข็งแรงดีใช่ไหมคะคุณหมอ คุณป้าไปกินอะไรมาคะเนี่ย หมอตรวจเลือดแล้วพบว่าปริมาณโซเดียมในเลือดของคุณป้าเนี่ยมากกว่าปกตินะคะ ก็แม่นะสิคะคุณหมอชอบกินแต่อะไรเค็มๆ ทำกับข้าวก็ใส่เกลือกับน้ำปลาตั้งเยอะ ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟัง ก็อาหารจืดๆอะป้ากินไม่ลงค่ะคุณหมอมันไม่อร่อย ไม่ได้นะคะคุณป้า ต่อไปคุณป้าต้องปรับพฤติกรรมการกินนะคะ ไม่เช่นนั้นจะเสี่ยงต่อโรคหลายโรคเลย เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคไตเรื้อรัง โรคหัวใจ อัมพาต โรคเบาหวาน ค่ะคุณหมอ ได้ยินแล้วใช่ไหมแม่ ถ้าไม่อยากป่วยหลายโรคก็ห้ามกินเค็มอีกนะ รู้แล้วรู้แล้ว